กลับมาที่ขยายข่าวครับคุณผู้ชมครับนับจากวันนี้ไปนะฮะเหลือเวลาไม่ถึง 30 วันนะครับที่อายุสัมปทานสัญญาสัมปทานคลื่น 1800 เมกะเฮิรตซ์นะครับของ True Move และ DBC ก็จะหมดอายุลงนะครับกสทช.ก็มีมตินะครับจากบอร์ดนะ9ต่อ2เสียงนะครับให้รับร่างนะมาตรการเยียวยาคุ้มครองผู้บริโภคชั่วคราวนะครับแต่ประเด็นร้อนอยู่ตรงนี้ครับประเด็นร้อนอยู่ตรงที่ว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกว่า ร่างประกาศเยียวยานี้ไม่ได้เอื้อประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการนะครับแต่ว่าเอื้อประโยชน์ต่อผู้ให้บริการนะครับวันนี้เราจะมาขยายประเด็นนี้นะครับกับที่ปรึกษากสทช.ครับดร.สงขลาวิชัยขัทคะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับกระบวนการขั้นตอนต่อไปจากนี้คืออะไรหลังจากที่บอร์ดกสทช.มีมติ9ต่อ2เสียงรับร่างเยียวยาเนี่ยครับ
ก็คือนำร่าง นะครับไปลงในราชกิจจานุเบกษา
ครับ
แล้วก็จะมีผลใช้บังคับนับถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ครับ
ซึ่งคาดว่าจะอยู่ภายใน ช่วงเดือนสิงหาคมนี้แหละครับ
ก็ใกล้ๆนี้ละเร็วๆนี้แล้วนะครับก็คือประกาศรับปั๊บลงราชกิจจานุเบกษาวันรุ่งขึ้น
ครับผม
ก็มีผลบังคับใช้เลย
ก็มีผลใช้ ถูกต้องครับ
นะฮะอาจารย์ครับกระแสวิพากษ์วิจารณ์บอกว่า ร่างเยียวยานี้จริงๆมันไม่ได้เยียวยาผู้บริโภคนะครับบางเสียงเท่านั้นนะฮะอาจารย์บอกว่ามันเอื้อประโยชน์ต่อผู้ให้บริการ มันจริงเท็จแค่ไหนยังไงครับ
คืออยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า กสทช.เนี่ยในฐานะที่เป็นคนกำกับดูแล การบริหารจัดการคลื่นเนี่ย
ครับ
ทราบอยู่แล้วครับทราบมาตั้งแต่ที่เข้ามาสู่ตำแหน่ง นะครับว่า ในปี 56 ในกันยาในช่วงวันที่ 15 กันยา 2556 เนี่ยคลื่น 1,800 จำนวนหนึ่งนะครับคือจำนวน 25 เมกะไบต์
ครับ
ที่กสท.ให้สัมปทานกับบริษัทเอกชนคือบริษัท True
ครับ
กับบริษัท DPC เนี่ยนะครับจะสิ้นสุดสัญญาสัมปทาน
ครับ
แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย ขั้นตอนการทำงานของกสทช.เนี่ยตั้งแต่การจัดทำแผนบริหารคลื่นความถี่การจัดทำการจัดประมูลคลื่น 3G นะครับก็เป็นภาระที่ทำต่อเนื่องมาคลื่น 1,800 ก็เช่นเดียวกันครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ย บัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าเมื่อสัญญาสัมปทานสิ้นสุดเนี่ย
ครับ
คลื่นเนี่ยจะต้อง นำกลับมาจัดสรรใหม่โดยวิธีการประมูล
ฮะ
นะครับโดยวิธีการประมูลเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นปัญหา
ครับ
นะครับสำหรับการบริหารคลื่น
ครับ
ในประเทศเราเพราะเราประเทศเราเนี่ยการจะจัดสรรคลื่นได้เนี่ยจะต้องทำโดยวิธีประมูล ขณะที่ในหลายๆประเทศเนี่ยเขาจะทำโดยวิธีประมูลก็ได้จะทำโดยวิธีการคัดเลือกก็ได้
ครับ
นะครับแต่เนื่องจากพอเราไปใช้ระบบการประมูลเข้ามาแล้วเนี่ย ปัญหาก็คือว่ามันมีขั้นตอนการเตรียมการในการทำประมูล
ฮะ
แต่การสิ้นสุดสัญญาสัมปทานการจัดการประมูล ผมคิดว่ามันเป็นคนละประเด็นกัน ประเด็นที่สำคัญที่คุณทินเชิญมาวันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าประเด็นอยู่ที่ว่าใครได้ประโยชน์
ครับ อันนี้สำคัญ
นะครับ ใครได้ประโยชน์จากการ กำหนดมาตรการคุ้มครองผู้ใช้บริการหลังสิ้นสุดสัญญาสัมปทาน
ครับ
อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าประโยชน์เนี่ยก็คือคน 18 ล้านเลขหมายคนที่ใช้
ครับ
โทรศัพท์ บนคลื่น 1,800 นะครับของ
ฮะ
True
ครับ
กับของ DPC
ครับ
นะครับซึ่งมีรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 18 ล้านเลขหมาย
ครับ
ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะโอนย้ายออกจากระบบ ได้ทันทีนะครับ
ฮะ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย การประชาสัมพันธ์ก็ดีการให้ความรู้เกี่ยวกับการ บริหารจัดการคลื่นเนี่ย เราทำน้อยมาก
ครับ
ผมเชื่อเลยนะครับว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ทราบว่าตัวเองใช้คลื่นอะไรอยู่
ครับ
ณวันนี้นะครับแล้วพอมี
ครับ
3G แล้วเนี่ย ถามว่า กว่าที่จะสร้างโครงข่าย 3G
อืม
จนสามารถให้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบเนี่ย
ครับ
ต้องใช้เวลาหลายปีครับขณะนี้ ผ่านมาก็ระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยยังทำได้ผมว่าประมาณ
ฮะ
10%
ฮะ
นะครับแล้วก็ในกฎการประมูลเนี่ยกำหนดไว้ว่าภายใน2ปีเนี่ย ผู้รับใบอนุญาตเนี่ยจะต้องทำให้ได้อย่างน้อย
ฮะ
50% ของพื้นที่
ครับ
ขณะนี้ตัว 3G เนี่ยทำไปได้เพิ่งเริ่มต้น
ฮะ
นะครับการมาประมูลขึ้น 1,800 เพื่อไปทำ 4G เนี่ย
ฮะ
มันก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งนะครับอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าขณะนี้กสทช.นะครับ ได้จัดทำแผนการประมูลคลื่น 1,800 เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
แผนการประมูลนี่มีอยู่แล้ว
มีฮะแล้วก็ได้ใช้
ฮะ
ผู้เชี่ยวชาญจาก สหภาพโทรคมนาคม ระหว่างประเทศมาเป็นผู้จัดทำ
ครับ
นะครับแผนการประมูลต่างๆเหล่านี้เพื่อให้อะไรครับให้มีความโปร่งใสให้
ครับ ฮะ
มีความชัดเจนมากขึ้น
ครับ อาจารย์ฮะแต่สรุปแล้วยังไงฮะมันเอื้อหรือเปล่าฮะร่างอันนี้เอื้อประโยชน์ต่อเอกชนหรือเปล่าฮะ
คือร่างนี้ไม่มีอะไรครับไม่มีข้อใด
อย่างที่บางฝ่ายที่ออกความคิดเห็น
หรือไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเป็นการไปเอื้อให้กับเอกชน รายใดรายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการคือ แคท
ฮะ
นะครับหรือ True
ครับ
หรือ DPC
ครับ
เพราะว่า หัวใจของร่างประกาศฉบับนี้ของประกาศฉบับนี้ผมเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกัน
ฮะ
คือการกำหนด ภาระหน้าที่ ของผู้ให้บริการเดิมเนี่ยว่าแม้สัญญาสัมปทานสิ้นสุดเนี่ย หน้าที่ของคุณยังไม่สิ้นสุดนะคุณมีหน้าที่ที่จะต้องส่งลูกค้าต่อไปเพื่อให้เขาไปหาโครงข่ายอื่นที่เขาสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ อืม
เพื่อให้เขายังมีสิทธิ์ที่จะใช้เลขหมายเดิม
ครับ
นะครับเพื่อให้เขาได้รับบริการที่ดีซึ่ง ในทางเทคนิค นะครับ แน่นอนแหละครับว่าไม่สามารถที่จะโอนย้ายคน 18 ล้านเลขหมายเนี่ย
ครับ
ออกไปในภายในระยะเวลาสั้นๆมันต้องใช้ระยะเวลา
ครับ ครับ
ช่วงหนึ่งนะครับ
คราวนี้ความหมายของที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาบอกว่าเอกชน จะได้รับผลประโยชน์มันอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ครับหลังจากที่หมดอายุสัมปทานนะครับมาตรการเยียวยาก็เริ่มทำงานถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
หลังวันที่15กันยาอาจจะมองว่าเอ๊ะรายได้หรือเปล่าฮะนี่คือเอื้อประโยชน์กับเอกชนหรือเปล่าครับว่ารายได้เข้ามาก็ยังมีรายได้อยู่
คืออย่างที่ผมเรียน อย่างที่ผมเรียน
รัฐเสียผลประโยชน์ อ่ะอาจารย์มองไงฮะนึกบอกรัฐเสียผลประโยชน์นะ
อย่างที่ผมเรียนตอนต้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนตอนต้น
จริงเท็จแค่ไหน ครับ
ประกาศฉบับนี้กำหนดหน้าที่ ว่าสิ้นสุดสัญญาสัมปทานคุณจะต้องอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเนี่ยโอนย้าย
ฮะ
คุณต้องไปเร่งประชาสัมพันธ์ให้เขารีบโอนย้าย
ครับ
คุณห้ามรับลูกค้าใหม่ คุณห้ามมีโปรโมชั่นใหม่ คุณจะเก็บค่าบริการในอัตราที่สูงกว่าเดิมไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่ลูกค้าทยอยออกอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ฮะ
ออกอย่างเดียวเนี่ย โอกาสที่เอกชนจะทำกำไรไม่มีแล้วก็ค่าบริการที่คุณเก็บได้เนี่ย
ครับ
คุณก็ทำกำไรไม่ได้เพราะว่าหักต้นทุนแล้วเนี่ยเหลือเท่าไหร่ส่งเป็นรายได้
ทำไมฮะ
แผ่นดิน นะครับ
แผ่นดินจะได้ประโยชน์
ในร่างประกาศฉบับนี้
จากตรงนี้ ฮะ
คือจากเดิมเนี่ยนะครับ เอกชนคือ True หรือ DPC เนี่ยหารายได้ก็แบ่งส่วนแบ่งรายได้ให้กับรัฐวิสาหกิจ
ครับ
คือ CAT
ครับ
แต่ว่าตามร่างประกาศฉบับนี้เราบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปร่วมกันทำแผน
อืม
และร่วมกันให้บริการต่อเนื่องไป
ครับ
นะครับ แล้วคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยคุณเอามาหักจากรายได้เหลือเท่าไหร่เนี่ยส่งเป็นรายได้แผ่นดิน นี่คือหลักของประกาศฉบับนี้
คือยังไงคืนให้แผ่นดิน
ครับ
ไม่ต้องมาแบ่งผลประโยชน์ละ
ไม่มีผลกำไรไม่
ห้ามแบ่งผลกำไรก็คือ
มีผลกำไรเพราะว่าถือเป็นหน้าที่
กำไรอะไรที่มัน พื้นหน้าที่ก็เท่ากับว่าก็เป็นค่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆคนก็ทยอยออก
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
สมมติเกิดมีการออก
ไม่ต้องออกครับต้องออกเพราะว่าในประกาศฉบับนี้กำหนดเงื่อนไขไว้อย่างนี้ว่า อย่างช้าที่สุด1 ปีเนี่ยถ้าครบ1
ฮะ
ปีแล้วคุณยังออกไม่ครบเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเอาคลื่นกลับมาประมูลเพราะว่าแผนการประมูลมันเริ่มแล้วไงครับ
แล้ว ผู้ใช้บริการที่ลืมหรือว่าลืมย้ายออกอย่างเงี้ยฮะอาจารย์ทำยังไงฮะสมมติ
ก็ท้ายสุดเนี่ยท้ายสุด
เกิดเหลือประมาณ 3-4 ล้านคน 3-4 ล้านเลขหมายก็ถือว่าเยอะ
ก็คือเราให้ระยะเวลาเพราะสัญญาสัมปทานสิ้นสุดแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
15 กันยาสัญญาสัมปทานสิ้นสุด
ครับ
แต่โดยข้อเท็จจริงมันชัดแจ้งว่าคนจำนวน18 ล้านเลขหมายเนี่ยเขาไม่สามารถโอนย้ายได้
ฮะ
เราก็มาคิดคำนวณว่า capacity ความสามารถในการโอนย้ายเนี่ย
ก็คือจนสุดท้ายเป็นตัวเลข1
นะครับ
ปี
ตัวเลขเนี่ยยังไงต้องไม่เกิน1 ปีแต่ถ้าสามารถย้ายออกได้เร็วกว่านั้นนะครับเช่นทำไป3
ครับ ครับ
เดือน 6 เดือน
ครับ
คนย้ายออกไป
อืม
15 ล้านเลขหมายเหลืออีก 3 ล้านเลขหมายกสทช.ก็อาจจะบอกว่าโอเค3
ครับ
ล้านเลขหมายเนี่ยให้โอนไปทั้งล็อตเลยนะครับ อาจจะกำหนดว่าคุณมีหน้าต้องรีบออกไปแล้วเราจะเร่งให้คุณออกไปเพื่อให้คลื่นว่าง นะ
คลื่นต้องว่าง ถึงจะ ทำการประมูลได้ใช่ไหมฮะ
ไม่แน่เสมอไปไม่จำเป็น
คืออาจจะมีบางเลขหมายเหลืออยู่ก็ได้อย่างนี้แหละครับ
ไม่ใช่ฮะหมายถึงว่าการประมูลเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่ง
ฮะ
ประมูลแล้วเนี่ยแต่ว่า วันที่เขาชนะการประมูล
ครับ
แล้วเขาพร้อมที่จะให้บริการเนี่ย
อ๋อ
คลื่นต้องว่าง
อืม
แต่ว่าในวันที่เขาประมูลเนี่ย
ครับ
คลื่นอาจจะไม่ว่างก็ได้เพราะว่าเมื่อประมูลชนะการประมูลแล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องมาผู้รับก็กลายเป็นผู้รับอนุญาตถูกไหมครับ
ครับ
เป็นผู้รับอนุญาตก็มีหน้าที่ที่ต้องไปสร้างโครงข่าย
อืม
การสร้างโครงข่ายเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย
ครับ
คลื่นอาจจะไม่ว่างก็ได้ช่วง ระยะเวลานั้น
ครับ สรุปร่างนี้ฟังจากอาจารย์พูดแล้วเอกชนก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรมากเท่าไหร่นักแต่เป็นหน้าที่ที่จะต้องให้บริการต่อ
คือผู้ประกอบการรายเดิมเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นผู้มีหน้าที่
ฮะ
นะครับผมใช้คำว่าผู้ประกอบการก็คือทั้ง CAT และก็ TRUE
แล้วก็
และทั้ง CAT และก็ DPC
ครับ
เราถือว่าเป็นผู้ให้สัมปทานกับผู้รับสัมปทานเนี่ย
อืม
คุณยังมีหน้าที่ที่ต้องส่งต่อลูกค้าดูแลลูกค้าต่อไป
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดภาวะชะงักงันหรือเพื่อไม่ให้การจัดทำบริการสาธารณะสะดุดหยุดลง
ครับ
นะครับนี่คือเจตนาของร่างประกาศฉบับนี้
ครับ
แล้วก็คิดว่ามันเป็นทางออกที่สมเหตุสมผล นะครับเพราะว่า
ฮะ
ถ้ากสทช.ไม่ทำอะไรเลย
ฮะ
นะครับปล่อยอยู่เฉยๆผมคิดว่า กสทช.ก็อาจจะถูกตำหนิว่า ละเลยต่อหน้าที่เพราะกสทช.ตามรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ในการ
ครับ
บริหารจัดการคลื่นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน
ซึ่งร่างมาตรการเยียวยานี้ผู้รับบริการหรือผู้บริโภคนี่คือรับประโยชน์สูงสุดใช่ไหมครับ
ก็ต้องคำนึงถึงผู้ใช้บริการครับ
นั่นหมายความว่า ประโยชน์สูงสุดของเขาคืออะไรฮะคือได้ใช้บริการต่อโดยที่
ได้ใช้บริการในระหว่างที่สัญญาสัมปทานหมด
ฮะ
แล้วก็ได้รับการอำนวยความสะดวกในการคงสิทธิเลขหมาย
ครับหนึ่ง
ได้รับการอำนวยความสะดวกในการโอนย้ายไปสู่
ที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้นะครับ
แค่นั้น
ก็นี่คือสิ่งที่ ประกาศฉบับนี้ออกมาคุ้มครอง
ฮะ แล้วโปรโมชั่นก็คือใช้โปรโมชั่นเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมว่างั้นเถอะในมุมของผู้บริโภคอะฮะ
คื
ใช่ไหมฮะ
อไอ้ตรงนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งคาดว่าเมื่อเขาไม่สามารถที่จะออกโปรโมชั่นใหม่ได้
ครับ
ไอ้ช่วงระยะเวลารอยต่อเนี่ยก็เป็น
ฮะ
เป็นช่วงที่เมื่อโปรโมชั่นหมดเขาก็อาจจะย้ายนะครับ
ครับ
ก็ให้ช่วงเวลาที่เขาเตรียมตัวในการย้ายได้
สรุปสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับผู้ใช้บริการก็จะต้องไม่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันมีปัญหาขัดข้องเกี่ยวกับการใช้บริการคลื่นนี้นั่นคือสิ่งที่ผู้บริโภคคนรับรู้เท่านั้นหลังบ้านจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่เป็นเรื่องของหลังบ้านแต่ว่าผู้ใช้บริการคือโทรศัพท์ฉันห้ามดับ ฉันต้องใช้ได้
ถูกต้อง
นะครับอาจารย์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาขยายกันต่อครับสักครู่เดียวครับ
ถูกต้อง ครับ